สำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันจันทร์ที่ 18 สิงหาคม 2568 มีเลขมงคลดังนี้ 02456 สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านใดที่ดูแลคุณพ่อ อายุพ่อเป็นสื่อ อายุเต็ม อายุยั่งนะคะ วันที่เกิด พ.ศ. เกิดของพ่อเป็นสื่อ 94381 รถรับจ้าง รถประจำทาง ตั๋วรถเมล์ ตั๋วรถไฟ ที่คุณมีในวันเสี่ยงโชค สำหรับเลขมงคลคนวันจันทร์ 91638 วัตถุมงคล พระพุทธรูปที่ได้มาใหม่ มีเลขล็อตนัมเบอร์ อันนั้นก็อาจเป็นสื่อ 52089 อายุคนรักเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนพุธกลางวัน 61582 หรือท่านใดมีน้องหมาน้องแมวนะคะ ให้มาคาบเลขหรือเขี่ยเลขให้ก็ได้นะคะ คุณจะมีโชคกับสัตว์เลี้ยง สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน 28195 เลขที่บ้าน เลขที่ที่ทำงานเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัส 14059 หรือถ้าไม่มีให้ทำบุญกับมูลนิธิเด็กโรงพยาบาลเด็ก เลขสลิปเงินทำบุญเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันศุกร์ 19285 หรือถ้าท่านใดมีตาไข่ เลขธูปตาไข่ หรือท่านใดมีกุมารก็เลขล็อตจากกุมาร เลขจากเด็ก เป็นสื่อให้กับคนวันเสาร์ สำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์ 17082